เห็นว่ามีดราม่า skin ยุ้ยที่ไม่ตรงปก ไม่รู้สิ พอดีว่าฉันชอบ skin สีม่วงชมพูที่ใส่อยู่นี่มากกว่า บวกกับไออันที่ดราม่าอยู่มันเป็น Valor Pass สองเดือนด้วยแหละ ฉันไม่สนับสนุนเวเลอร์มาชาติหนึ่งได้แล้ว ตั้งแต่โอ้คิวเรียนอาญาฟุตบอลมั้ง อย่าตกใจว่าทำไม mage สามคน อันนี้คือโหมดเบิ้ล skill เมื่อเราใช้ skill มันจะมีโอกาสออกเบิ้ลสองหรือสามได้อันนะ ซึ่งโชคดีที่ฉันจับได้ยุ้ยมา แล้วฝั่งเราก็จะมีแอสเซนกากับทาร่าที่ค่อนข้างจะโกงในโหมดนี้ บอกเลยว่าสนุกแน่นอน ฝั่งนั้นมันมาหลอกโลมนะ เอ้า ทาร่าโทษทีเมื่อกี้โฟกัสไปที่นาตายา เดี๋ยวฟิกจะเอามาหลอก แต่พอดีว่าใบพัดฉันมาปาดตูดมาหลอกปลายสุดพอดีนะ เทลโดนทั้งแช่ โดนทั้งสาบเป็นหินรอดกระบ้าแล้ว เวเลสกระโดดเข้ามา แอสเซนกาโดดิดง ทาร่าปั่น เตี๋ยวเส้นแช่แข็ง โอเคเวเลสลาก่อยนะจ๊ะ ยังยืนยันคำเดิมว่าฉันชอบ skin ยุ้ยอันนี้มากที่สุดและนั่นวงอะไร เอามาหรอก เอาฟิก ดันสองรอบและฉันก็ฟิกกลับ เราเล่นอะไรกันนี่ ทาร่าคลั่งนะบอกเลยไม่มีใครหยุดพี่แกได้ double kill โจ๊กเกอร์เลือดน้อยจะจัด และจะเป็นยังไงอาเจนก้าเราตุย triple kill เอ้ามาหลอกก็ว่าอยู่หายไปไหน ขอบคุณที่ตี Dark Slayer ให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเคลียร์กลางให้นะจ๊ะเตี่ยว เป็น quad kill ของทาร่าแต่อุ๊ย เหมือนฉันจะแย่ง mega ทาร่าแฮะ นางคงไม่รู้หรอกไม่โกรธหรอก <laughs> มันเป็นยุ้ย off นะก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรและมาหลอกเอ๋ย จะเล่นอะไรกันเนี่ย เพื่อนนายตุยเย่หมดแล้วนะ นายเป็นตัวแก้ทางทาร่านะ นายจะไม่ไปหยุดทาร่าจริงดิ ขอบคุณที่ตีปูให้นะจ๊ะ มานาไม่มีไม่มีไม่มีแล้วมันมาสามตัวก็เอ๊ะ และเทลโดนสาปเป็นหิน โดดิดงหนึ่งสองสาม จะออกไปแตะขอบฟ้า โดนแข็งเป็นหิน แล้วแวนเข้ามาซอย โดดิดงอีกโดนฝ่ามือ อรหันโอเค ปล่อยจอยเถอะแอเซนกาเตี่ยวเซียนเนี่ย แอเซนกาเหมือนจะดันกลางอยู่ และ นี่แน่ นี่แน่ ฉันไม่สนใจเทลเลยจ้ะ คุยกับทาร่าฉันไปก่อนละกันนะ เดินผ่ากลางป้อมเลย ว่ายังไงคะคุณแวนที่บ้านนะคะ มา เดี๋ยวโซนให้ สวัสดีค่ะพี่เอก ทาร่าก็ไปปั่น แล้วยังไงหึพี่เอกหนีไปได้ แต่เหมือนเทลจะต้องเสียสละชีพแทน แวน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 กลับบ้านแวน ไม่ใช่โดนบุญบั้งไฟพี่เอกนะ โซนให้อยู่ไป ชิวๆพี่ ไงนาตาย่า เราเจอกันอีกแล้วนะ ขอปาดหน่อยนี่แน่ ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าพี่เอก คุยกับทาร่าหนูไปก่อน ทาร่าจะก้าน ทาร่า ทาร่าได้ไหม โอ้ไม่นะชาร่าโดน shutdown ทาร่าล้อป่ามา และฉันเอาตัวบางๆแล้วกัน สวัสดีจ้ะเทล ตุยไปซะ นาตาย่า เจอกันอีกแล้ว ขอหน่อย ขอหน่อย ได้ไหม หืม นี่เนี่ย ปิ้ว โอ้โอ้โอ้พี่เอก เวเลส เวเลส เวเลสยายาเอสกาถอยไป ถอยไป เอาป้อมบนจะแวน นะ โซนให้อยู่ ไปพ้น เรามีทั้งตัวล็อกเป้า ตัวทำ damage ตัวยืนและตัวตีบ้านแล้วมาหรอกเขาทำอะไรเมื่อกี้ป่าสามโอ้โหแวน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 แต่ไอสกาโดดดีดงสวยแล้วก็นะ น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวจริงๆ แล้วจะยังไง แช่สวยอย่างนี้ก็นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห พอตายแล้วพี่เอกทำเอเซนกาเราเตียวเซียนแช่ได้และปั่นเลิศ quad kill ใครแย่งเมกาทาร่าไปนะ จบเลยไหม ได้อยู่มั้ง ทาร่าก็ตีบ้านได้โอเคอยู่ ก็น่าจะโอเคสุดในบรรดาพวกเรา เพราะว่าเราตัวเย่ ยังไง จบไหม จบกัน เดี๋ยวเส้นก็มีจิ้วจิ้วสามอัน ไม่จบเหรอ ก็ได้ มาหลอกเกมนี้ได้เดินกี่โมงบอกด้วยนะ หวัดดีจะเทล ทำอะไรของเธอนี่หึ นี่ถ้าเปลี่ยนแวร์เป็นเอลสูนี่บอกเลยมันจะหนังสงครามโลกแบบสุดๆ เดี๋ยวไอ้นู่นมา เดี๋ยวไอ้นี่มา โอ้โห ว่ายังไง จบเลยไหม ปา skill อยู่ และนาตาย่า ยืนอย่างนี้ก็เดี้ยงสิคะ และหัตถ์เทวะของเอเซนกาไม่สามารถจะปิดชีพพี่เอกได้ คงต้องแก้แค้นนั่นแหละ เตี่ยวแช่ได้อย่างงดงาม ทาร่าบ้องหัวไป ระวังเวเลสมันเวนอมเข้ามานะ โอ้ นั่นแหละ เตี่ยวลงไปคุยกับรากมะม่วง นี่แน่ ยังไง มันก็จบ เป็นโหมดที่ฉันชอบมากอีกโหมดหนึ่งเลยนะ รองมาจากโคนวอล เสียดายที่มันไม่ได้เปิดให้เล่นทุกวัน เอาล่ะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บจุ๊บ